พี่น้องคะ มื้อนี้เฮาสิมาพาเฮ็ดส้มตีนงัวนะคะ มันอาจจะเป็นคำบ่สุภาพแน่ค่ะว่าตีนนะคะ เฮาก็เอิ้นล่ะค่ะ ภาษาบ้านเฮาเนาะ ชาวบ้านเฮา ชาวบ้านท้องถิ่นเฮาก็สิเอิ้นตีนงัวนะคะ นี่คือนางเอกของงานนี้นะคะ ก็คือตีนวัวนั่นเองนะคะ เอ็นแก้วสวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เอ็นแก้วสวยๆ ค่ะ นะคะ หนังนะคะ ตรงข้อของวัวนะคะ พี่น้องคะ นี่คือนางเอกของเรานะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ เราโขลกละเอียดนะคะ เกลือ พริก เป็นส่วนเสริมให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวนั่นเองนะคะ หรือเฮาก็เอาน้ำต้มข้าวนะคะ เราเอาข้าวนะคะ ข้าวสวยนะ ต้มแล้วก็ได้น้ำมานะคะ แล้วก็ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดส้มตีนงัวกันนั่นเองนะคะ เฮ็ดกินเองซื่อๆ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คุณสามีก็ชอบ น้องๆ ก็ชอบ ญาติพี่น้องนะคะ นี่คือตีนวัวนะคะ สวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็จะ อันดับแรก เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือเรา 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนครึ่งนะคะ แล้วเรากระเทียมของเรานะคะ กระเทียมเน้นๆ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็จะนะคะ คลุกเคล้านะคะ ให้มันนะคะ เข้าเนื้อกันนะคะ ระหว่างเกลือนะคะ แล้วก็กระเทียมโขลกละเอียดแล้วนะคะ ค่ะ ง่ายๆ เองค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำซาวข้าวหรือน้ำต้มข้าวนั่นเองนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ง่ายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ค่ะ เพราะว่าเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ วันหลังเราก็จะมาแกะชิมให้พี่น้องดูค่ะ เราต่อไปเราก็จะแพ็คใส่กระปุกของเรานั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่เข้าไปแล้วค่ะ พริกก็เอาใส่ด้วย ทำไมใส่ ใส่ให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็คนที่ชอบกินเผ็ดๆ ก็จะนะคะ ก็จะกินนะคะ แบบนี้ก็เสร็จไปหนึ่งกระปุกแล้ว ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ ต่อไปกระปุกที่สองค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว ส้มตีนวัวอร่อยอร่อยของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระปุกที่สองค่ะ น้องขา อ้าว อ้าว ได้สองกระปุกแล้ว ไปกระปุกที่สามค่ะ ใส่นี่ด้วยนะคะ ด้วย ฝาเล็ก ได้สองกระปุกแล้วค่ะ ทำง่ายๆค่ะ กระปุกที่สองของเรา เราใส่กระปุกนะคะ เราทำให้ทานเองนะคะ เราก็ใส่กระปุกนะคะ ที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ พี่น้องขา แค่นี้เราก็จะได้เป็นส้มตีนวัวแล้วนะคะ ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เอาใช่ <laughs> น่า ส้มตีนวัวของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ พี่น้องคะ นี่นะคะ อันนี้เขาขายกระปุกละ 100 นะนี่นะ นะคะ เดี๋ยวเจอกันวันที่เราเปิดชิมนะคะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ